สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สวัสดีพี่น้อง
พ่อตาเข้าครัวอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ลาบซี้นป้าลุง มื้อนี้ลาบซี้น คือมาแต่ปูแป้นเฮือนป้าลุงเอ้ย แม่ตามาแต่ในเมือง ซื้อลาบ ซื้อซี้นมาลาบป้าลุงเอ้ย
เอานี่ลูก
กำลังปรุงป้าลุงเอ้ย ใส่ข้าวคั่ว แป้งนัวลงไปแล้ว ใส่ปลาร้าลงไปป้าลุงเอ้ย ปลาร้าถังเฮาเอง ยังพอ
น้ำปลา
น้ำปลา ใส่ผักลงไป ผักเสริมบ้านเฮา เขาลนให้เข้ากันป้าลุงเอ้ย แล้วก็คั่วบาดนี้ คั่วให้สุกแล้วก็ไปกินเลยนะ ถ้ากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ นะ เอาใส่ไฟคั่วเลยป้าลุงเอ้ยบาดนี้
เกาหลี
ต้องมาใส่กันแล้วบาดนี้
คืนถอย
โอ้ย ถ้าเนี่ยมันบ่มีอันใช้
เด้อ
กินข้าวเด้อ ลาบซี้น ลาบซี้น
ลุงตาลคือบ่เขาซะ
กินแล้วเลยเด้อ ยามใดก็ได้เด้อเว้ย ปีหน้าน่ะ เอาลงไปมันบ่ยาก คันปีนี้เนี่ยมึงว่า
แก้ปัญหา
ปีนี้ คันปีหน้า
มาเลยล่ะ มา ตามา
แม่ไปในเมืองซื้อซี้นมาละสู่กิน
มาเข้าข้างนี่นะ เข้าข้างนี่น้อย ตาอย่างเงี้ยมึงวัน ใส่ไหนที่
อันนั้นลูก
เดี๋ยว
ได้ แหละ ล่าไว้อีหลีเว้ย
เอาล่ะ
ลูกค้าพักผ่อนนิดหนึ่งก็ต้องปูแป้งคือเก่ากันเลย
ยังบ่แล้วอยู่
ยัง
ยังบ่หลายตี ทั้งแอมน้ำหวาน ทั้งแอมทั้งปูอยู่ เดียวปูเดียวแอมอยู่
ให้เจ้าไปซอยอยู่ดินี่
บ่ทันมีเวลา
มาแม่กินข้าว เอาหนูไปอยู่นะอาไว้อยู่นะอากินไว้ลูก อากินเอาน้องอาเนี่ย เป็นต้องกล้าพ่อ
ยายสนใจสาดพื้นเท่าไรสาดน่ะ
สาดพื้นละ450
เออ
เป็นดาวแล้วใจ
บ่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 
เราจะกินข้าวเหนียวเลยแล้ว
คอยกิน
ว้ามันเช่าเลยเว้ย พันกับเช่าเลยเช่าเยินเลยเด้
ผ้ายาลบแป้วครับ
มันหักออกพอดีแล้วพอดีเห็นขา
หักเลยอย่างนี้ครับ
เห็นลีนคันหักออกพอช่องเพียงกันเจ็ดเลยเด้อ มันยังยาว
หินเจียไทย
เออเอาหินเจียในเฮือนกูน่ะไปเอารถมาตัดออกแซมทำกันน่ะ จังสบาย มันยังยาวเหล่มหนึ่งมันบ่เข้ากันเลย บ่อยากไปถอนไปฟังถึงจังหรอกหินเจียก็ตัดออกง่าขึ้นก็ได้กูตัดให้ก็ได้ ตัดห้องปากเลยก็ได้เลยผ่าเข้าไปอีกมันบ่ล้มข้ามเขาข้ามเขาใหญ่มันบ่ล้มได้เอาผ่าออกอีก
ก็ยอมแล้ว จำนี้ยังกินข้าวยากเลยไปตัดเอาให้ก็ไปแล้ว
มันเพียงกัน
ทอดไข่แนวมันกินสบายใช้กับบ่อยาก
นี่ไงพุงกินสบายเนี่ยดู <laughs> อย่างเฮิงอมไปนำ
มันจะหมดเรื่องบ่
เอามาไหมลุง
หัวแล้วดิ
กินกันยังกันนะ
ปิ้ง เออปิ้ง
เรียกได้หนูมาเกาะเมื่อคืน
หนูอันนั้น
หนูปากแดง
หนูมีไร
หนูมีไร
หนูมีไร ตอนไปได้คุ้มบาทนั้น
ขอบใจอะไร มีหยังก็ต้องการต้องโทรหาเด้อ
โดย
น้ำมักตอกจับก็มีจากใดเฮ็ดชวนเฮ็ดหยังก็ น้ำมักตับก็มี อันนางก็มี
ก็ทำไมน้ำมักจับนี่
ตาวก็600
อันมาต้าภาษาบ่มีบ่มาต้า
ฮะ
ภาษาบ่มีบ่มาต้า
มี
นะแรงเจอกัน
ลอยเฮ็ดเด้อ มาสั่งมันหักมาเที่ยวเลย
รับประกันจากเดือนนี่
โอ้มารับประกันตัวนี้บ่ได้เด้อ เรื่องสนุกอะไรรับประกันบ่ได้
<laughs>
ถ้าจะบอก
ขอเฮ็ดเด้อแล้ว
ถ้าจะบ่แม่นอึ้งนี่
ค่าปุ๋ยมันได้บ่ดอก
ยัง
ยังนำไผ
เอาวอน เอาวอน
ประมาณติละ
ติดลุงหา
ค่ะ ปุ๋ยยังบ่ได้
ปุ๋ยกะแพงเหมือนไหม
ให้แล้วลุงหา ให้แล้ว ยังก็ไม่วอนบ่ได้ ให้ลุงหา
ก็เลยหน้าปีนี้ก็บ่หลาย
ถามแล้วเว้ย
หน้าบ่าวลุงปีนี้บ่ได้เฮ็ดลุงว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ย ไม่ไหว
ปีแรกนี่ซื้อสอบละ 700 ปีนี้ 1,250
วงว่ากันไทยสอบละ 780 ปีนี้ 1,300 ปาดขึ้น 500 บาท
อะไร บ่เว้าเรื่องปุ๋ยนะ น้ำมันนี่นะ
เออ ลุงพัน
น้ำมันนี่นะ เขาเจ้ายังบ่ได้ขายให้หลาย
ถุงหนึ่งสองสอบ
น้ำมัน
โอ้ย เจ็ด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 
นั่นแหละ เฮาซื้อนี่สี่สอบนี่ถุงสองเท่านั้น
อยากได้หลายก็บ่ได้
โอ้ย เจ็ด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 เลย
ได้แต่ซ้ำนั้น
ไฮ่ละโลเท่านั้นแหละ
โอ้ย ขึ้นข้างหน้าก็นำเก็บเอา
เห็นบ่ ประหารใส่ไฮ่ละโลโลดแหละ ยังกะยามันแหละไฮ่ละโลโลด
ทางลุกทางกายก็สิ
49 ไฮ่นี่ 49 โลนั่น
เรื่องมันยังไม่ฮะ
เหลือโลหนึ่ง เอาใส่
ทำมันกาย หัวลงทำมันกายก็เก็บออกแล้ว
กายโลก็เก็บออกแล้ว เขาติดไว้ใส่ถุงแล้ว โอ้ จักว่ามันสิบ่ทั่วก็หว่านแห้งๆ แล้วเว้ย
มาเลย มาเลย
วีแห้งๆ ไป มันไปไกลๆ มันก็ทั่ว
ก็อยากรู้ว่าน้ำมัน
ใส่ไฮ่นา
คือเพิ่นให้ข้อยไปซื้อน้ำมัน ไปหิ้วไปสี่ตุก เขาว่าเจ้าข้อยให้แต่ตุกเดียวเด้อ จนได้เอิ้นผู้เจ้าผู้เพิ่นไปเอา เจ้าเอิ้นผู้เจ้าไปเอาเองเขาว่า ผู้เจ้ามาเอาเองเขาว่า
จ่ายเลย
ว้าย บ่ได้จ่ายแล้วเขาบ่ได้ใส่น้ำมันเด้อ เขาบ่ได้เอากระตุกไปให้ใส่เด้อ
น้ำมันก็บ่มี เริ่มสิได้ไถควายแล้วแหละต่อไป
ควายก็บ่มี มันสิไถคนนี่แหละ
ไถงัว
ขุดเอา เพิ่นบอกพ่อแม่บอกขุดดำบ่
หาซื้อไว้หน่อยพ่อจ้อย
เขาฮู้แล้ว
อาจารย์ ขุดมานี่ โฮมแฮงกันขุดทีละให้
ขุดปีน
มันสามใส่พายหั่นล่ะ
มาขุดนาเฮาก่อน และดำนาเฮาแล้วจั่งดำนาเจ้า
บ่ต้องขุด เออ บ่ต้องไถ ขุดสามมาแล้ว
ยันลุงจันบ่ถ่าย
ดำนาเฮาแล้วจั่งดำนาเจ้า
เออนะ กล้าไผยาวก็ดำให้ผู้นั้น
กล้าเจ้าขึ้นเฮาก็สิเอาจักรไปตัดลง ตัดปลายมันลง
ของเราเลยสิได้ดำก่อน แต่ของกะละยาวก่อน
งัวย้อนให้เราอะ
งัวเขาตอนสอง
กล้าแล้วยาวก็บ่ยาก เฮาสิไปเอาจักรไปย้อนให้
สองสามเทื่อ
ปลายมันก็มาให้งัวเฮาอีก
เลือกกินแต่ตับมันหยำง่าย
เมื่อกี้ว่าสิเอาอันโอ้โง่เบิด
อิ่มแล้วป้าลุงเอ้ย กินข้าวพักผ่อนจักหน่อยก็ลง
เอามังคุดมานำ
อัน ปูแป้นอีกป้าลุงเอ้ย
อันยังก็สิเบิด
ปูแป้นเฮือนยังบ่ทันแล้ว
เคยลงหน่อยบ่ไปเอาน้ำมัน ไปมาเอามือนั่นลิตรหนึ่ง 18,000 200 กิโล
ลาบซี้นป้าลุงเอ้ยแซ่บๆ
มามื้อนี้20,000มามื้อหน้าจักสิเท่าใดเนาะ
น้ำมันก็ลิตรละ50 บาท
น้ำมันก็แพง
น้ำมันรถไถ
ปุ๋ยก็แพงป้าลุงเอ้ย
โอ้ย
น้ำมันจัก21,990
อืม
จะบ่ไหลซะสองใช่ป่ะมันยากทอน ยัง10อีก
อืม เขามาขายบ้านเฮาลิตรละห้า
กินข้าวแล้วพักผ่อนป้าลุงเอ้ยบัดนี้แล้วป้าลุงมาหานี้น้องมิตรขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อป้าลุงเด้อ
สบายดีฝากีซอยเสียซอยดันเลยเด้อพี่น้องเด้อกินหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องสบายดี
สบายด